คนเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของเวิร์คพอยท์ทุกท่านนะครับขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่2ที่1ผมขอถูกเองแล้วกันนะครับจะได้แบ่งๆกันไปเนาะนะครับก็ขอให้ แข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยในการสู้ชีวิตสำหรับปีนี้นะครับสู้ๆครับ ใหม่ครับโอ้โหท่านคงไปเที่ยวกันมาแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่กลับด้วยก็ขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของเวิร์คพอยท์ทุกท่านนะครับขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่2ที่1ผมขอถูกเองแล้วกันนะครับจะได้แบ่งๆกันไปเนาะนะครับก็ขอให้ แข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยในการสู้ชีวิตสำหรับปีนี้นะครับสู้ๆครับ
ใหม่ลูกชายมาสวัสดีปีใหม่พ่อพ่อแม่แม่นะคะ รายการไม่หมดหนี้มหาโชคนะคะขอให้ลูกชายสมความมุ่งมั่นปรารถนา ตลอดปีและตลอดไปสิ่งที่หนูปรารถนาทุกอย่างทุกอันนะคะลูกชายคนเก่งพ่อพ่อแม่แม่น่ารักมากๆเลย ขอให้หนูอั้นนะคะเป็นที่รัก ของแม่แม่ FC แฟนคลับแบบนี้ตลอดปีและตลอดไป เป็นกำลังใจให้ลูกนะคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ก็ขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของเวิร์คพอยท์ทุกท่านนะครับขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่2ที่1ผมขอถูกเองแล้วกันนะครับจะได้แบ่งๆกันไปเนาะนะครับก็ขอให้ แข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยในการสู้ชีวิตสำหรับปีนี้นะครับสู้ๆครับ ครับโอ้โหท่านคงไปเที่ยวกันมาแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่กลับด้วยก็ขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของเวิร์คพอยท์ทุกท่านนะครับขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่2ที่1ผมขอถูกเองแล้วกันนะครับจะได้แบ่งๆกันไปเนาะนะครับก็ขอให้ แข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยในการสู้ชีวิตสำหรับปีนี้นะครับผมสู้ๆครับ
ขอให้พรที่ลูกอั้นให้มากับแม่ๆนะคะ กลับไปคืนหาลูกร้อยเท่าพันเท่าเด้อนะคะลูกชายคนเก่งของพ่อพ่อแม่แม่ลูกชายแห่งชาติที่น่ารักนะคะมาอวยพรวันเกิด อวยพรปีใหม่ <laughs> พูดผิดนะคะ Happy New Year นะคะ ชายสมความมุ่งมั่นปรารถนาสิทธินั้นได้เดี๋ยวนี้เลยนะคะขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะแม่แม่ก็ดีใจแล้วนะคะแม่แม่ได้รางวัลที่2ที่5อะไรก็ดีหมดละแต่ว่าขอให้ลูกได้ที่หนึ่งได้รางวัลที่หนึ่งสมใจมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
คงไปเที่ยวกันมาแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่กลับด้วยก็ขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของเวิร์คพอยท์ทุกท่านนะครับขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่2ที่1ผมขอถูกเองแล้วกันนะครับจะได้แบ่งๆกันไปเนาะ
จัดไปครับ
นะครับก็ขอให้ แข็งแรงแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยในการสู้ชีวิตสำหรับปีนี้นะครับผมสู้ๆครับ ใหม่ครับโอ้โหท่านคงไปเที่ยวกันมาแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่กลับด้วย ก็ขอให้ปีนี้นะครับเป็นปีที่ดีของทุกๆคนเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของ Workpoint ทุกท่านนะครับขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่2ที่1ผมขอถูกเองแล้วกันนะครับ จะได้แบ่งๆกันไปเนาะนะครับ ก็ขอให้ แข็งแรงแข็งแรงนะครับ แล้วก็เป็นใจให้ทุกท่านเลยในการสู้ชีวิตสำหรับปีนี้นะครับผมสู้ๆครับ